สวัสดีครับผมแอดปอนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องแมนซิ่งนะครับวันนี้ก็จะมาแจกรถนะครับแจกรถ X-Max นะครับอ่าเป็นรถคันนี้มันของเพื่อนฟิลนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเฟซเพื่อนฟิลให้ด้านล่างนะครับมันทำรถใหญ่นะครับเกี่ยวกับพวก เอส พัน อะไรพวกนี้นะครับ เอส พัน บี ซี เอ็กซ์ เนี่ยให้ฟิลทำเลยเพราะว่าฟิลทำสวยมากนะครับดูจากคันนี้แล้วกันเป็นเรื่องของการเก็บงานรายละเอียดนะครับอ่าผมจะมารีวิวเลยนะครับแม็กเป็นแม็กน้ำเงินครับคันนี้เป็น X-Max นะครับโช้คหลังเป็นโช้คโอนินนะครับแล้วก็ออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยนะครับอ่าตรงนี้เป็นเบาะเอกนาทองครับงานงานคาร์บอนนะครับตรงนี้น่าจะเป็นของหุ้มนะครับและตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับคาร์บอนช่วงกระชังไอ้กันตรงกไอ้ตรงที่กั้นตีนครับคาร์บอนงานสวยมากดูดิงานเนียบๆเลยอะดูดิอ่ะดูเดี๋ยวไม่เชื่อไอฟิลมันทำรถเนียบนะครับเป็นรถพวกนี้ข้างหน้าก็เป็นชุดคาร์บอนหมดเลยครับชิวเป็นชิวสะท้อนแสงป่าวะจำไม่ได้ ตอนแรกผมเห็นชิวมันสะท้อนแสงนะแต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วอ่ะคอท่อเป็นคอท่อไทเทเนียมนะครับเป็นท่อแบบเต็มใบนะครับค่อนข้างสวยนะครับงานก็เนียบเลยนะครับ แล้วก็เครื่องเครื่องก็ยังเก็บนะครับไอฟิวเก็บมาให้เลยนะครับเครื่องคืองานเนียบๆเอาไปโมต่อแล้วก็ใส่เปลี่ยนลงเปลี่ยนล้อก็สวยแล้วครับ แล้วตรงนี้ก็ยามาฮ่า ปั๊มหน้าเป็นปั๊มอ่าเรชินนะครับแล้วก็จานจานจานอะไรวะจานแบบพวกบอกวะขออภัยนะครับไม่รู้จานอะไรนะครับแต่เป็นจานแต่งนะครับ โอเคครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับทรงรถแต่ผมขอถ่ายให้ดูเต็มๆอีกครั้งนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ กล้องมันจะเร็วหน่อยนะนี่ครับโอเคเราไป test ความเร็วกันดีกว่า นี่ ตากล้องขอเช็งด้วยหน่อยดิ เดี๋ยวเราจะเช็งกับตากล้องกันนะครับทำลูกหกหกนะครับ ดวนเชงนี่ครับคำสั่งดวนเชงนะครับหนึ่งหนึ่งสี่ห้าร้อยท้าไปเรามาดูกันว่าจะวิ่งเท่าไหร่นะดวนเชงท้าไปละ มาครับดวนเชงครับรอบนี้นี่ไป โอ้โหกินไปทุ่งเลยว่ะกินไปทุ่งเลยว่ะรอบนี้อ่า สวย กินเป็นทุ่งครับกินไปทุ่งสามในสามสามนะ สามบาร์นะสามสามสามรอบมารอบแรกผมได้นะครับหนึ่งศูนย์นะครับมารอบสองกันเลยดีกว่า รอบแรกผมได้นะรอบสองครับรอบต่อไปครับรอบนี้ใครจะได้กินครับ หนึ่งสองสามไป อือแดกแดกเหมือนเดิมครับ รถมันแรงอุ้ยแรงกว่ารถซึ่งทำไมมันแรงอย่างวะคันนี้มันแรงแปลกๆแล้ว อ่า อุ้ยใช้ได้เลยเนี่ยวิ่งดีเลยนะครับมีท่าขับไปด้วยแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยครับทรงรถก็ผมชอบว่ะ ชอบที่มันเป็นงานรายละเอียดดีนะมาอีกรอบมาอินโฟนะรอบนี้นะผมชนะคือสามศูนย์เลยนะครับรถคือแรงจริง <laughs> ตอนนี้ระบบเชงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นระบบเชงก็ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วระบบหมดบั๊กแล้วครับเอ้ากระโดดลงรถเอ้าเอ้า ขอโทษขอโทษกระโดดผิด มาเอาใหม่อีกรอบ <laughs> กระโดดผิดนะครับทุกคนเมื่อกี้ โอ้สามหนึ่งนะสามหนึ่งผมให้มันชนะเลยก็ได้สามหนึ่งได้สองหนึ่งนะครับรอบนี้อีกทีนึงผมก็ชนะเลยนะครับ อืมก็ได้รถก็ได้รู้นะว่ารถใครมันแรงอ่ะอืมธรรมดา โอเคต่อไปเราไปจับเวลากันเอ้ยไปลองสายสี่หน่อยดีกว่าอ่ะตากล้องผมไปลองสายสี่คุณไปคุมรถใหญ่ให้ผมหน่อยดิ นี่อุ้ยสายสี่คนเยอะ คนเยอะจัดเลย ตีรถก่อน มาดิแข่งบ้านตากล้องมาดินี่นี่รอรอรอ รอคนมา รีรถที เอ้ากูมาเช็งกับใครเนี่ยเอ้า ไปพามาแล้วก็เอาหน่อยวะมันนี่เนม โอ้โหไอ้เช่นนี่แฮนดิ้งไหมเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้แม่งโปร ไม่มันโปรจริงๆนะครับหกหกมันไม่แดกกันขนาดนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตแบนโปรก่อนครับ แฮนดิ้งนะครับนี่แบนหกหกแฮนดิ้งไปเลย มาแข่งกันหน่อยตากล้องมา มามาคนมาแข่งเยอะเลยครับสามสองหนึ่งไป นี่นี่ทำลูกหกมันก็จะวิ่งกันอยู่ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้มันแดกเป็นทุ่งเลยนั่นโปรครับ <laughs> นี่ครับรถก็จะประมาณนี้เลยครับค่อนข้างที่จะแรงครับ เออยาวๆไปยาวๆไป โอ้ยนี่ท้าชิงมาเลยผมขออนุญาตปิดชิงหน่อยนะ ไปยาวๆไป ยาวๆไป นี่ครับประสิทธิภาพรถก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ